สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สาม นะครับ กันยายนปี หกเจ็ด วันนี้ก็ วันอังคารนะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนของรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับเนาะ อีกสองอาทิตย์โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับเนาะ ค่าเวลานะครับเนาะ ของรัฐบาลไทยรอไปก่อน ก็ฮานอยก็มีให้ลุ้นทุกวันนะครับ ขอตำราก็จันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิมครับเนาะ จันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิม คอตำราก็เมื่อวานใครเป็นคอตำราก็ดีใจด้วยครับเนาะ ถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็ตามนะครับเนาะ ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็ลงเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ เมื่อวานใครลงใครตามก็ อาจจะดีใจนะครับเนาะ ได้เฮนะครับเนาะ ตัวเน้นๆเลย สองเด้งเลยนะครับเนาะ ไม่ต้องกลับให้เมื่อยเลย หลังจากหลุดมาหลายวันนะครับเนาะ เอาคืนหมดเลย เอาคืนสะสมเลยนะครับเนาะ สำหรับคอตำลาว ส่วนวันนี้ก็ คลิปฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มา ให้อาหารปลานะครับเนาะ อาหารนกเหมือนเดิม ทำบุญนะครับเนาะ ทำบุญที่วัด ทำบุญเสร็จก็ ไปแวะให้อาหารปลาอาหารนกก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิม วันนี้ถูกวันนี้ถูกก็ดีไปนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในในการรับฟังรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ แนวทางที่ให้ไปฮานอยเป็นฮานอยรวมนะครับเนาะ เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ ฮานอยรอบไหนแอดนู่นนี่นั่นนะครับเนาะ ก็ฮานอยรวมนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ สามรอบ จริงฮานอยก็มีหลายรอบนะครับเนาะ ฮานอยนู่นนี่นั่นนะ แล้วแต่ เยอะแยะนะครับเนาะ เราให้เน้นไปที่สามรอบนะครับ สามรอบก็พอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ ห้าโมง หกโมง ทุ่มหนึ่ง สะดวกรอบไหนก็จัดรอบนั้นนะครับ มัดรวมให้แล้ว แต่ถึงวันไหนไปออกรอบสี่โมงครึ่งก็ ถือว่าไม่มีโชค ไม่มีดวงเหมือนเดิม เราเน้นไปที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ หรือใครจะไปจัดรอบสี่โมงครึ่งก็แล้วแต่นะครับเนาะ ที่สะดวกนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ดูผลของเมื่อวานก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างก็ เจ็ดหนึ่ง สามตัวบนก็ แปดสามเจ็ดนะครับ เจ็ดเดือนดีครับเนาะฮานอยจะอยู่ประมาณนี้ครับเนาะถ้าใครเป็นคนฮานอยจะรู้ดี เจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ด ภาษาบ้านเราก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ของเราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก ของเราเป็นเจ็ดสองเจ็ดสี่นะครับเนาะ พี่เขาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแน่นอนมากเลย เจ็ดสี่ให้หน่อยก็ไม่ได้เจ็ดสองก็ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะเจ็ดห้าให้หน่อยก็ไม่ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามออกตรงฟันหลอหมดเลย วันไม่มีโชคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันไม่มีโชค ก็มาที่รอบหกโมงนะครับหกโมง สองตัวล่างก็สี่หก สามตัวบนก็เจ็ดเก้าแปดนะครับ สี่หกกับเจ็ดเก้าแปด สี่หกก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเต็มๆเลย ส่วนเก้าแปดไม่มีนะครับเก้าแปดไม่มี ได้สี่หกไปเด้งหนึ่งครับเนาะ เฉียด น่าจะเป็นสี่เจ็ดนะเนาะในตัวเน้นเต็มๆครับเนาะ ก็ได้เด้งหนึ่งไปก็ดีใจด้วยเห็นไหมใครตาม ส่วนรอบทุ่มหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็แปดหนึ่ง สามตัวบนก็สองสี่หนึ่งนะครับ แปดหนึ่งกับสองสี่หนึ่ง ฮานอยก็ประมาณนี้อีกแล้วนะครับเนาะ แปดหนึ่งกับสองสี่หนึ่งก็หนึ่งเดือนดีนะครับเนาะหนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งแปดเราไม่มีนะครับหนึ่งสี่ เรามีแต่สองสี่สี่หนึ่งสองสี่สี่สองนะครับ ไม่มีโชคนะครับเนาะ เสียดายตั้งแต่รอบแรกนะครับเนาะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ ของเราเป็นเจ็ดสองเจ็ดสี่ เสียดายมากนะครับเนาะ ไม่มีโชคก็เสียเลยอุตส่าห์ ดักถูกแล้วครับเนาะ ดักหลักถูก ก็วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะลุ้นกันใหม่เหมือนเดิม <coughs> วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไปเหมือนเดิมนะครับเนาะสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็ศึกเล็กนะครับศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ค่าเวลารอศึกใหญ่ รอศึกเงินแสนนะครับ แต่บ่าวสารคามได้หมดครับเนาะบางคนก็ ฮานอยลาวบางคนก็ลาวอย่างเดียว บางคนก็ทั้งนอยทั้งลาวนะครับเนาะบางคนก็รัฐบาลล้วนๆนะครับ บ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะคนชอบลุ้นนะครับเนาะ ลุ้น ตัวไหนชอบก็จะหนักตัวไหนไม่ชอบก็จะเบาตามจังหวะจากโคนนะครับเนาะ ก็วันนี้ใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่นสองเด่นห้านะครับ เด่นสองเด่นห้า จับคู่นะครับ สองสาม สองห้า สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นสองเด่นห้าจับคู่ สองสาม สองห้า สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม นะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ สองเก้า สองห้า แล้วก็ ห้าเก้า นะครับ สองเก้า สองห้า ห้าเก้า เน้นให้สามคู่นะครับ ชุดสองตัว มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะ ชุดสามตัว มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีสาม สองเก้า สาม สองห้า สาม ห้าเก้า สาม เก้าหนึ่ง นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ สาม สองเก้า สาม สองห้า สาม ห้าเก้า นะครับ ตามลำดับสามคู่นะครับเนาะ ก็ชุดเดียวกันกับชุดสองตัวนะครับ ชุดสามตัวก็ชุดเดียวกัน เพียงแค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆนะครับเนาะ ถ้าใครช่างสังเกต ถ้าใครตามบ่าวสารคามมานานๆก็น่าจะเข้าใจนะครับเนาะ เพราะผมไม่ได้เขียนว่าเน้นให้เหมือนชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวผมจะเขียนเน้นให้นะครับเนาะ ก็ดูออกนะครับเนาะ ชุดสามตัวไม่ได้เขียนนะครับ ไม่ได้เขียน ก็ง่ายๆก็คือตัวเดียวกันนะครับ กับชุดสองตัว เขียนหลักร้อยวางข้างหน้า เขียนนั่นเองนะครับ มีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ ก็บอกกันไปนะครับเนาะ ส่วนคนที่สะดวกจดจดไม่ทันก็เหมือนที่เคยพูดประจำนะครับ ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับ ใครสะดวกจดนะครับ ถ้าไม่หยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยนะครับเนาะ ดูไม่ทันว่าเป็นตัวไหนตัวไหนประมาณนี้เผื่อคนลุงคนป้าฟังอยู่นะครับเนาะ อยากลุ้นกับลูกกับหลาน แคปไม่เป็นประมาณนี้ก็เทคนิคก็กดหยุดคลิปนะครับ จดได้เลย ถ้าตัวเลขตัวไหนผมพูดไปแล้วไม่ตรงกับตัวเลขที่ขึ้นในโพยนะครับ เอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับ เป็นตัวเลขเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะ บางทีตากับปากทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับ เอาตัวเลขเป็นหลักนะครับเนาะ ถูกก็ถูก ผิดปัญหาก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับเนาะ คนชอบเสี่ยงโชคนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ไว้ลุ้นกับเขา ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ